เลิกจ้างโดยการแจ้งล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยจ้า ลูกจ้างเองก็เข้าใจผิด นายจ้างเองก็แอบจะเนียนเนาะ
LAWเคลียร์หนึ่งนาที
การเลิกจ้างจริงๆตามกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่าต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง ถ้าเขาไม่ทำตามนี้คือมีการเลิกจ้างกระทันหัน เขาก็ต้องจ่ายเป็นค่าตกใจให้เรานะคะ ถ้าเขาแจ้งล่วงหน้าหนึ่งงวดการจ่าย เขาก็ไม่ต้องจ่ายค่าตกใจ ส่วนในเรื่องของค่าชดเชย มันคนละเรื่องกันนะคะ คนละเรื่องกันเลย ก็คือถ้าเราไม่ได้ทำความผิด แล้วเขามาเลิกจ้างเรา และเราทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว แม้ว่าเขาจะแจ้งเราล่วงหน้าหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง เขาก็ยังจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้เรานะคะ เพราะเราไม่ได้ทำความผิดอะไรไงคะ แล้วอยู่ดีๆมาเลิกจ้างเรา แต่ถ้าเขาไม่จ่ายนะคะ เราสามารถร้องเรียนได้ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรายังสามารถฟ้องศาลเพื่อเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมด้วย ดังนั้นอย่าเข้าใจผิดนะคะ